สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิงมอเตอร์ช่องที่รวมเรื่องราวของรถยนต์สุดล้ำจากทั่วทุกมุมโลก ทั้งรีวิวสเปคการออกแบบและเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดสำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับหนึ่งในสุดยอดนวัตกรรมยานยนต์จากประเทศไทย ที่กำลังสร้างความฮือฮาในวงการยานยนต์ทั่วเอเชีย นั่นคือรถยนต์ DSP รุ่นปี 2026 รถแห่งอนาคตที่ผสมผสานเทคโนโลยีอัจฉริยะเข้ากับดีไซน์ที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร รถยนต์ DSP 2026 ถูกออกแบบและพัฒนาโดยทีมวิศวกรไทยรุ่นใหม่ ที่มุ่งเน้นการสร้างรถพลังงานสะอาดและมีสมรรถนะสูง ตัวรถมาพร้อมกับโครงสร้างแอโรไดนามิกที่ผ่านการออกแบบทางวิศวกรรมลมอย่างละเอียด ทำให้ลดแรงเสียดทานขณะวิ่งได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมน้ำหนักเบาเพื่อลดน้ำหนักรวมของตัวรถ ทำให้สามารถเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง 3.2 วินาทีเท่านั้น ภายนอกของ DSP 2026 โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวและล้ำอนาคต เส้นสายของตัวรถคมชัดไฟหน้าและไฟท้ายเป็นแบบ LED เต็มระบบพร้อมระบบ Smart Adaptive Light ที่สามารถปรับความเข้มและทิศทางของแสงได้อัตโนมัติตามสภาพถนนและสภาพอากาศ ล้อแม็กขนาด 21 นิ้วถูกออกแบบให้มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ส่วนตัวถังใช้เทคโนโลยี nano coating เพื่อป้องกันรอยขีดข่วนและสะท้อนแสงแดดได้ดี ห้องโดยสารของ DSP 2026 เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้หลายคนต้องทึ่ง ภายในตกแต่งด้วยวัสดุระดับพรีเมียม เช่นหนังแท้สังเคราะห์คุณภาพสูงผสมผสานกับอลูมิเนียมขัดเงาและไฟ ambient light รอบห้องโดยสารสามารถเปลี่ยนสีได้มากกว่า 64 เฉดสีตามอารมณ์ของผู้ขับขี่หน้าจอแสดงผลกลางเป็นแบบ holographic display ขนาด 15 นิ้วรองรับการสั่งงานด้วยเสียงและท่าทาง พร้อมระบบ AI DSP Smart Assistant ที่สามารถเรียนรู้พฤติกรรมผู้ขับเพื่อปรับการขับขี่ให้เหมาะสมกับแต่ละบุคคล ในส่วนของเทคโนโลยีความปลอดภัย DSP 2026 มาพร้อมกับระบบตรวจจับรอบทิศทาง 360 องศาเซ็นเซอร์เรดาร์ตรวจจับระยะใกล้ กล้องตรวจจับคนเดินเท้าระบบช่วยเบรกอัตโนมัติและระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันการชนแบบอัจฉริยะที่สามารถคาดการณ์การชนได้ล่วงหน้าและปรับพลังเบรกโดยอัตโนมัติ เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของผู้ขับและผู้โดยสาร อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของรถยนต์คันนี้คือระบบขับเคลื่อนพลังงานไฟฟ้าแบบ DSP Hybrid Drive ที่พัฒนาโดยทีมวิจัยไทยทั้งหมด มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้กำลังสูงสุดรวมกว่า 520 แรงม้าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเจเนเรชันใหม่สามารถวิ่งได้ระยะทางกว่า 750 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง ระบบการชาร์จรองรับทั้งแบบชาร์จเร็วและไร้สาย สามารถชาร์จได้ 80%ภายในเวลาเพียง 20 นาที ในส่วนของระบบช่วงล่างและการควบคุม DSP 2026 ใช้ระบบกันสะเทือนแบบ Active Magnetic Suspension ที่สามารถปรับระดับความแข็งและความนุ่มได้อัตโนมัติขึ้นอยู่กับพื้นผิวถนนและความเร็วของรถ การเข้าโค้งมั่นคงการเบรกเฉียบและการทรงตัวที่ดีเยี่ยมทำให้รถรุ่นนี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นรถที่ขับสนุกที่สุดในระดับเดียวกัน ด้านเทคโนโลยีภายในระบบการสื่อสาร DSP Link ช่วยให้ผู้ขับสามารถเชื่อมต่อรถกับสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรืออุปกรณ์ IoT ภายในบ้านได้ทั้งหมด เช่นการสั่งให้รถสตาร์ทเปิดเครื่องปรับอากาศ หรือเช็คพลังงานแบตเตอรี่จากระยะไกลผ่านแอปพลิเคชันเฉพาะของ DSP นอกจากนี้ยังสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ OTA ได้ตลอดเวลาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของระบบโดยไม่ต้องนำรถเข้าศูนย์ อีกหนึ่งสิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือระบบเสียง DSP Premium Sound System ที่พัฒนาโดยวิศวกรเสียงระดับโลก ให้เสียงรอบทิศทาง 3D ที่คมชัดและลึกซึ้งทุกย่านเสียง